นั่นเครื่องนี้ครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ครับ ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนการ์ดจอแล้วกันนะ เอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือว่าขยับจาก สี่ศูนย์หกศูนย์ กลายเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ CPU เหมือนเดิมคือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้แล้วก็การ์ดจอวันนี้เป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เห็นไหม CUDA Core จะมี สี่สามห้าสอง นะครับ แล้วก็ แอล สอง Cache ที่มีเต็มๆคือ สามสิบสอง เมก เกมแรกอย่าง The Last of Us Part หนึ่ง นะครับ แล้ววันนี้ set up มาเป็น ทู เค ครับ กราฟิกเป็น High นี่เปิด ดี แอล เอส Balance อยู่นะ เปิด ดี แอล เอส Balance เนี่ย frame rate อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเฟรม หนึ่งร้อย กว่าเฟรมตรงนี้นะครับ โอเค สังเกตเดี๋ยวว่า ไอ สาม เนี่ยเขาเรียกว่าเต็มกราฟ เต็มเฟรมเลยนะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกมต่อมาครับ จะเป็น Call of Duty ทู เค นะ Extreme อยู่ละ เปิด ดี แอล เอส Balance เห็นปะอย่าลืมนะนี่คือ ทู เค นี่คือ ทู เค นะ ดูดิ ใช้ได้เลยอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้หวานหวานเลยนะ เอาจริงๆนะ หวานเจี๊ยบเลยนะ เออ ต่อมา Forza Horizon ห้า ฮะ ถ้าเป็น โฟร์ เค Ultra ครับ พลังดิบแล้วนะ อันนี้คือผมปิด ดี แอล เอส ปิด frame gen แล้วนะ โฟร์ เค พลังดิบเดี๋ยวประทานโทษนะ ไอ คิว แปดสิบหก เฟรม โฟร์ เค Ultra แปดสิบหก เฟรมบนเครื่อง สองหมื่น กว่านะ สองหมื่นสี่พัน นะ อุ้ยจบเหมือนกันครับ นี่ผมแถมให้เนี่ย โฟร์ เค พลังดิบครับ แปดสิบ แปดสิบ กว่าเฟรม ตรงนี้อวตารนะครับ อวตาร Frontier of Pandora ทู เค Graphic Ultra ครับ ดี แอล เอส ก่อนนะ เปิด balance นะ หกสิบ หกสิบ เห็นปะคือประมาณสัก หกสิบ กว่าเฟรม หกสิบสาม เฟรม หกสิบหก เฟรมเท่านั้นนะครับ เปิดสิ่งที่เรียกว่า เอฟ เอส อาร์ สาม ดีกว่า เอฟ เอส อาร์ สาม เป็น on ครับ โอเค ผมเปิดแล้วนะ พอเปิด เอฟ เอส อาร์ สาม เฟรมพุ่งไปเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ดังนั้นเนี่ย เปิด เอฟ เอส อาร์ สาม frame gen เถอะ เห็นไหม ดังนั้นน่ะ เปิดไปเถอะ ดังนั้นเกมนี้ อันนี้คือ Alan Wake ทู นะครับ Alan Wake ทู เป็น ทู เค ครับ ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen โอ้โห อันนี้ปรับโหดมากนะ ปรับภาพเป็นกลางนะ Medium นะ และ Ray Tracing เป็น Low นะ ดูดิ แต่ยืนได้นะ หกสิบ เฟรม สามารถยืน หกสิบ เฟรมได้ไหม ยืนได้นะครับ ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ แต่ก็กึกกึกกักกักกึกกักกักกักใครอยากที่จะได้ frame rate สูงกว่านี้คุณอาจจะต้องลด reso ลง เหลืออาจจะเหลือแค่ Full เอช ดี เห็นปะเก้าสิบ เฟรม <laughs> Full เอช ดี เถอะเพราะคุณทุนหัวนึกออกไหม นี่คือ Full เอช ดี ปรับกลาง Ray Tracing เป็น Low เปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen จะประมาณ แปดสิบห้า เฟรมตรงนี้ Ark นะครับ Ark Full เอช ดี ปรับกลางนะครับ เปิด Frame Gen ดี แอล เอส Balance ครับ Ark Full เอช ดี ปรับกลาง เปิด Frame Gen ยังได้แค่ แปดสิบสอง เฟรมเอง ผม ผมเดาว่าน่าจะเป็นในส่วนของการที่เขา พัฒนาบน Unreal Engine ห้า ทำให้ต้องปรับแค่ Full เอช ดี ปรับกลางนี่ก็เหนื่อยปัดแล้วนะ คิวดูดิ เออ ต่อไป Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen นะครับ แล้วก็ Ray Tracing นี่ปรับสุดนะ High บ้างอะไรบ้างนะครับ High ปรับ High บ้าง แล้วก็ Ultra Psycho บ้างนะครับ คิว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ เออ Full H ถ้ายัด Full เอช ดี ไหวเลยฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ร้อยยี่สิบ กว่าเฟรม ต่อมาครับ Hogwarts Legacy ครับท่านผู้ชมครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation ครับ Ultra ว้าย Ultra Ray Tracing เป็น High ว่ะ ทู เค ว่ะคิว Hogwarts Legacy ทู เค สบายนะ เห็นปะแปดสิบสาม เฟรม แปดสิบห้า เฟรม ใครจะบอกว่า สี่ศูนย์ศูนย์ Ti เป็นตัวจบ Full เอช ดี ใช่ครับ เพราะมันเริ่ม ทู เค ได้แล้ว เห็นปะเราจะเห็นประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมครับ หนึ่งร้อย เฟรม ถ้าเราปิด frame gen ปั๊บ รู้เรื่องเลยฮะอันนี้ จาก ร้อย เฟรมเหลือเท่าไหร่ครับ เงาหายไป สามสิบสาม เฟรมครับ เห็นปะหายนะ สามสิบสาม เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม หายไปเลย สามสิบ เฟรมนะ ต่อมา Spider-Man ใช่ไหม อันนี้เราจะ set up เป็น ทู เค นะ ดี เอส Balance Very High ครับ แล้วก็ Ray Tracing เป็น High ปุ๊บ ผมปิด frame gen ละ ปุ๊บ เนี่ยว่าคุณปิด frame gen อะหกสิบห้า หกสิบแปด หกสิบสี่ เจ็ดสิบสอง หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เฟรมเท่านั้นเอง แปดสิบ เฟรม เห็นปะ Starfield ได้ครับ last one นะ ทู เค ปรับกลาง ดี แอล เอส Balance เปิด frame gen โอเค อันนี้เป็น ทู เค ปรับกลางครับ ทู เค ปรับกลาง ดี แอล เอส Balance เปิด frame gen ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เฟรมครับ เนี่ย CPU เหมือนเดิมคือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นบอร์ดครับ Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ ปกติทั่วไปรองรับ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู ทุกอย่างปกติตรงนี้นะครับ แล้วแรมวันนี้พื้นฐานเหมือนเดิมก็คือ สิบหก กิกนะครับ สิบหก กิกภาษาภาษาสองร้อยมันคือจาก Kingston Fury เหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็การ์ดจอวันนี้เป็น rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เห็นไหม CUDA Core จะมี สี่สามห้าสอง นะครับ แล้วก็ แอล สอง Cache ที่มีเต็มๆคือ สามสิบสอง เมก Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus ไว้ครับ Aerocool United Power ถามว่า หกร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus ไว้พอไหมพอ แล้ว Storage เนี่ยเรายังคงที่เดิมนะ จาก Lexar สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เอาแบบ basic ก่อนนะครับ CPU Z ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Cache สิบเจ็ด ตรงนี้ เมนบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ครับเอ่อ แรมเหมือนเดิม สิบหก กิก สามพันสองร้อย ครับ แรม Kingston Chip Hynix ครับ กราฟิกการ์ดเป็น rtx วันนี้เป็น สี่ศูนย์ศูนย์ Ti เห็นปะ เอ วัน หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ แรม แปด กิก จี อาร์ หก จาก Samsung ครับ ประมาณนี้ใช่ไหมฮิวดังนั้นก็มีความสุขในปีใหม่ให้มากๆนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ